มาแล้วรถเก๋งเล็กเครื่องเสียง
เออ
อยากได้ต้องรีบจัดพี่น้องพรถือแห้งขั้นนี้สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนักสื่อจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบัวระบายเบลบัว 38 อีกเช่นเคยจ้า
มากับรถรุ่นอะไรจ๊ะ
Mitsubishi ATTRAGE 1.2 GLX นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2015 เด้อ
ราคาขายอยู่ที่
269,000 บาทเท่านั้น
ออกรถใส่เงินดาวบอ
0 บาท
เอา0 บาทอีกแล้ว
แมน
และที่สำคัญ6 เดือนแรกไม่ผ่อนแค่
999 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้ยเธอพันเดียว
พันเดียวมีทอนบาทหนึ่ง
เอาไปเลยเอาไปขับปีใหม่เอาไปแบบเอาไปสนุกกันแล้วกัน
เอาไปจวดจ้าดเลยแมนนะคะ
นะคะหลังจากนั้นค่อยมาผ่อนราคาเต็มที่
4,800 บาทตลอดสัญญา
มาเบิ่งรถแล้วมา
เงินเดือน 97 98 99 10,000 อยากออกคนเดียวให้เชิญทางนี้
เฮ้ย ไฟหน้าใสๆ
อ่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ส่วนตามิซูนี่เขาติดสติกเกอร์มานะ ไฟตัดหมอกนะคะ
ล้อแม็ก
ไฟ daylight daytime สวยๆแม็กนี่สวยแล้ว
รอ อีโมชั่นแม็กแต่งนะคะคันนี้ไม่อยู่ที่ 80,000 ข้างในเป็นวิทยุหัวเกียร์เขาเปลี่ยนมากพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิเปลี่ยนเป็นแบบเดิมให้ถ้าเจ้าบ่มัก กุญแจรีโมทกระจกปรับเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวดูด้านหลังกัน
ครับผมมาดู
แอร์ยังเย็นเลย
แอร์เย็นไหม
เย็นมาก
โอ้โห แอร์เย็นอะไรนะ ที่เธอพูดอ่ะ
แอร์เย็นเพียงเพราะบอนิ่มเพราะว่ามันมีเครื่องเสียงด้วย
แมนแหละนะคะ นี่ให้เบิ่งก่อน body รถนะคะ แล้วก็ดูภายในนะ
นี่
ห้องผู้โดยสารนั่งได้ 3 คนไม่แออัดเนาะ
เดี๋ยวเสียหายเบิ้งเครื่องเสียงมันอยู่ข้างหลัง
นี่จะบอกว่าเครื่องเสียงนี่คือแบบว่าซุกซ่อนอยู่ข้างหลังนะ เวลาเปิดเครื่องเสียงต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะ
เปิดท้ายไงเปิดท้าย นี่
เป็นไงแจ่มแมวไหม
สันเขื่อนต้องเข้าแล้วแหละ ใครสนใจนะคะเดี๋ยวให้ใบบัวฝากช่องทางหน่อยจ้า
ครับ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ กดแสดงเพิ่มเติมทักมาก็ได้ โทรมาก็ดี ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการนำสัญญาให้ถึงที่
ส่งรถให้ฟรีฮอนด้าบ้าน
จวด
แจ๋ว